กลับมาแล้วกับรายการสำรวจฟาร์มของเรานะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจน้ำที่ทุ่งนากัน เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน ตกตั้งแต่1 ทุ่มจน นี่แหละค่ะ อย่างที่เห็น น้ำท่วมตั้งแต่2 ทุ่มเลย ก็คือตกไม่หยุดเลย เสียงฟ้าร้องแล้วก็ดังสนั่นหวั่นไหว กบเขียดอึ่งอ่างคือออกมาเยอะมากเมื่อคืน จนได้กินต้มอึ่งเลยกันเลยนะคะ วันนี้เนี่ยค่ะ เต็มเลย ตรงนี้มันจะมีสระน้ำน้อยๆ แล้วก็จะมีพวกผักบุ้งแล้วก็ผักหนาม น้ำก็ท่วมผักเต็มเลยนะคะ เนี่ยตรงนี้มองไม่เห็นต้นไม้เลย ก่อนหน้านี้มันจะเขียวขจีไปด้วยต้นหญ้านะ ในแอเรียตรงนี้ก็คือตอนนี้คือน้ำท่วมเต็มไปหมดเลย เพราะว่าฝนตกหนักมาก ตกทั้งคืนเลย เนี่ยน้ำก็ยังไหลอยู่ ตรงถัดต้นกล้วยไปตรงนั้นจะเป็นห้วยนะคะ ยาวตรงนั้นจะเป็นห้วย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูห้วยกัน น้ำจะเยอะมากๆ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจดูกัน อันนี้รอยเท้าวัว วัวออกคอกไม่ได้นะ ตอนนี้ไม่ปล่อยออกมาหรอกน้ำท่วมมัน เดี๋ยวมันจะตกห้วย เขาก็จะมาเดินอยู่ข้างบนตรงนี้แหละ โอ้ ตรงนั้นปลูกข้าวแล้วนะ แต่ว่าน้ำท่วม แต่ว่าเดี๋ยวนะ น้ำก็คงลดแหละ เดี๋ยวข้าวก็จะงอกขึ้นมา เห็นไหมตรงนั้น น้ำล้นขึ้นมาเลย ตรงนั้นจะเป็นห้วย นี่น้ำกำลังไหลไป โอ้ เยอะมาก แต่เมื่อคืนเสียงอึ่งอ่างร้องเยอะมาก เสียงกบเสียงอึ่ง แมลงเม่าก็ออกมา ว้าว โคตรเยอะ น้ำเยอะมาก ตรงนั้นก็จะวนๆ น้ำน่าจะ มันเป็นน้ำจะลงไปตามรู เป็นพวกรูสัตว์ที่เขาขุด รูงูรูหนูก็ว่าไป น้ำก็จะไหลลงไปในรูต่างๆ มันก็จะไปทะลุตรงห้วย โห อย่างเยอะเลย เดี๋ยวเราจะเดินวนลงไปดูตรงใกล้ๆห้วยตรงนั้น ไปกัน ตอนนี้สระตรงนี้แห้งนะไม่มีน้ำ เมื่อวานแต่วันนี้คือเต็ม ตอนกลางวันแดดร้อนแห้งมาก แต่ว่าตอนกลางคืนคือฝนตก ดินถล่มลงนิดหน่อย นี่น้ำไหลลง เพราะว่า ดูตรงนี้ดูตรงนี้ดูตรงนี้ นี่ค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นมีน้ำผุด ที่น้ำผุดเพราะว่าอาจจะเป็นรูนะคะอาจจะมีรูตรงนี้หรือว่าดิน มันทำให้น้ำไหลลงไปไหลซึมลงไป นี่ค่ะ อาจจะมีพวกรูหนูรูปูรูสัตว์นะ พอฝนตกน้ำท่วมแล้วรู น้ำก็ไหลลงรูมันก็จะไปทะลุหากันที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่มันเป็นรูนะคะ มันก็จะเป็นน้ำผุด น้ำผุดแบบนั้น ไปดูใกล้ๆน้ำผุด ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน นี่ค่ะ เสียงบุ๊บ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  เหมือนน้ำเดือดเลย เราจะจับน้ำดู น้ำเย็นนะคะน้ำเย็นมาก โอ้สุดลูกหูลูกตา น้ำเต็มไปหมด เดี๋ยวเราจะไปดูตรงห้วย ได้ยินเสียงน้ำตกด้วยนะ เมื่อคืนก็คือตอน2 ทุ่มเขาจะท่วม เนี่ยเป็นคราบน้ำที่ท่วมขึ้นมาอันนี้เริ่มลดระดับลงแล้ว เมื่อคืนคือท่วมขึ้นมาตรงนี้เลย โอ้ ตรงนี้ก็ ปกติจะเดินข้ามได้ แต่วันนี้ข้ามไม่ได้เลยน้ำเต็ม ฝั่งตรงนั้นก็จะเป็น รอบๆเป็นแอเรีย เนี่ยเมื่อคืนน้ำขึ้นมาตรงนี้เลย เนี่ยเป็นโคลนตมระดับลดลงแล้ว โอ้ my god กอไผ่ใหญ่มากกอไผ่หลุดมาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะคะเนี่ย น่าเอาไปปลูกมากเลยนะเนี่ยมันหลุดออกมาจากกอไหนไม่รู้ นี่ค่ะ หน่อไม้ยาวมาก เป็นหน่อไม้ มันก็ขาดออกมาจากกอไหนสักแห่ง โอ้โห เยอะมาก น้ำก็ยังไหลอยู่นะคะ ไหล แล้วสวนปาล์มตรงนั้นก็ท่วมไปหมดเลย ตรงนั้นทุ่งนาทุ่งหว่านข้าวไปก็ท่วม แต่เดี๋ยวมันก็คงลดแหละ เพราะว่ามันก็คง ใช่มันคงลดแหละ หวังว่านะ แต่ถ้าตกแบบนี้ทุกวันมันก็จะท่วมอยู่อย่างเงี้ย รอจนกว่าน้ำจะลดแล้วก็ ไหลไปไหลเร็วมากเลยนะ น้ำท่วมหัวเลยนะ ถ้าเดินลงไป เพราะว่ามันน้ำเชี่ยวแล้วก็ไหลแรงไหลลึก ตรงนั้น ถัดจากคันภูตรงนี้จะเป็นทุ่งนา ก็ท่วมไปเหมือนกัน อ๋อตรงนั้นเห็นนกขมิ้นเขียวไหมคะ สวยมากตรงนั้น โอ้โห เยอะมาก ผลจากการตกทั้งวันทั้งคืน เออไม่ใช่ทั้งวัน ตกตลอดคืน แต่ว่าตกหนักตกแรง เอาล่ะค่ะ เราจะจบการนำเสนอ สำรวจฟาร์มเพียงเท่านี้ ไปก่อน แล้วเจอกัน EP ต่อไปนะคะทุกคน กด Subscribe กดติดตามเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์เรื่องราวสำรวจฟาร์มให้ดูใหม่วันหลังนะ ไปก่อนแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบาย